ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำดอกลำโพงนะครับ เป็นของค่าย PR Audio นะครับนะเป็นตัวใหม่ตัวท็อปนะครับนะโครงแบบ Challenger สีดำนะครับนะเป็นรุ่นMark II นะครับนะรุ่น 40220 Mark II นะครับตัวนี้เป็นตัวแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับหนาหนา 20 มิลนะครับ2ก้อนก็ 40 มิลนะครับตัวโครงทำมาใหม่นะครับสวยๆนะครับใครที่ชอบแนวนี้ ตัวก้นแม่เหล็กนะครับนะจะมีช่องระบายความร้อนนะครับ มียกมีสติกเกอร์นะครับติดไว้นะครับนะอยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับนะอิมพีแดนซ์ที่ 8 โอห์มนะครับมีช่องระบายความร้อนนี่ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะครับนะรอบเลยนะครับ 8 รู นะครับ นะอันนี้สามารถเปิดได้ยาวๆนะครับ สวยๆส่วน binding post นะครับ binding post จะเป็นแบบกดแข็งแรงสะพานไฟใหญ่เลยนะครับนะ spider นะครับจะมีO-ring แบบพลาสติกนะครับยึดน็อตนะครับ spider 2ชั้นนะครับแบบ 5 ลอนนะครับ นะส่วนตัวกระดาษหรือกรวยนะครับจะเป็นแบบหยาบนะด้านนอกนะครับเห็นไหม นะครับอันนี้จะเป็นหยาบๆสำหรับดอกซับวูเฟอร์โดยตรงนะครับกระดาษออกโทนสีม่วงนะครับนะ ส่วน surround นะครับ surround จะเป็นขอบแข็ง 3 ลอนนะครับนะติดกาวอย่างดีนะครับ อันนี้ไม่ได้ เคลือบน้ำยานะครับกันน้ำมานะครับ นะก็เป็นแบบดิบๆมาเลยสำหรับกระดาษนะครับ ก็ถือว่าสวยไปอีกแบบนะครับโลโก้ก็ยังเป็นของ PR Audio เหมือนเดิมนะครับ นะเดี๋ยวลองกดดูนะครับ สไตล์ของ PR ครับจะออกนุ่มๆนะครับนะไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปนะครับสำหรับใครที่จะไปใส่ตู้ปิดหรือตู้เปิดนะครับนะไม่ว่าจะเป็น พวก J-Bin นะครับ Order 6 อะไรต่างๆนะครับนะหรือไม่ก็ตู้ W นะครับนะ W8 อะไรประมาณนี้ครับใส่ได้หมดนะครับเทอร์โบตู้ปิดนะครับ BV ตู้ปิดนะครับ F Horn นะครับก็ใส่ได้สำหรับดอกนี้นะครับนะ1,500 วัตต์นะครับใครอยากได้เสียงที่ นุ่มนะครับนะนุ่มแล้วก็เบสหนักนะครับ แนะนำตัวนี้ราคาเพียง 3,690 บาทนะครับที่ร้าน AT เครื่องเสียงนะครับนะอันนี้ไม่เลือกตู้นะครับนะดอกไม่เลือกตู้นะครับนะบางรุ่นนะครับ ดอกจะเลือกตู้นะครับ เอาไปใส่แล้วมันออกแต่มันออกแบบ ไม่สุดนะครับนะมันจะดังป๊อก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 ไปนะครับ แต่ตัวนี้รับประกันว่าออกดีมากนะครับ ตู้เปิดก็ดี ตู้ปิดก็ดีนะครับนะ สำหรับของค่าย PR เนี่ยทำมาดีนะครับ Impedance ก็อยู่ที่ 8 โอห์มนะครับนะ ความดังสูงสุดได้ 96 เดซิเบลนะครับ ไว้คอย 4 นิ้วนะครับ 1,500 วัตต์นะครับ ก็จะแตกต่างจากตัว 40220 ตัวโครงเหลืองนะครับ เพราะว่าตัวนี้ 1,500 ตัวนั้น 1,200 นะครับ ก็คือ voice นะครับจะพันขึ้นมาสูงกว่าเดิมนะครับนะจากตัวเดิมจะ 1,200 วัตต์นะครับ ใครอยากได้สเปคที่สูงขึ้นก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ราคาถูกกว่าตัวโครงเหลืองนะครับ โครงเหลืองจะราคา 3,890 บาทนะครับ ตัวนี้ 3,690 นะครับที่ร้าน AT เครื่องเสียงนะครับ สเปคสูงขึ้นนะครับ ราคาลดลงตัวไหนดีเลือกได้นะครับนะ ใครอยากให้ประกอบตู้นะครับ หรือจะซื้อแต่ดอกไปประกอบเองก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้ที่ร้านเด็ดที่เครื่องเสียงนครพนมนะครับ